1 2
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะเซลแพนคูโบต้าบ้านดุงจ้า
เซลโอคูโบต้าบันดุงค่ะจ้าสำหรับมือนี้เซลโอกับเซลแพนนะคะจิพาลูกค้านะคะ มาบอกโปรโมชั่นดีๆ ลูกค้านะจ๊ะ
ค่ะ
สำหรับเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ แคมเปญสุดพิเศษ ซื้อรถแถมทองจ้า จะมีรถรุ่นใดแน่ค่ะพี่แพน
จะมีเป็น B Series ค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นมีทั้ง B21 B24 B27 จ้ะเงินดาวของ B21 ค่ะลูกค้าดาวเริ่มต้น 2,000 บาทลูกค้ารับรถไปใช้งานค่ะแล้วก็มีเป็น B24 ดาวเริ่มต้น 4,000 บาทจ้ะแล้วก็ B27 รับรถที่ 6,000 บาทค่ะรถรุ่น B นี่ลูกค้าซื้อรถทางร้านแถมทองให้ค่ะในมูลค่า 1 กรัมค่ะลูกค้าค่ะ
ว้าว
ค่ะแล้วเราก็มาฟังรุ่นต่อไปกันเลยจ้า
ค่ะ ส่วนรุ่นต่อไปนะคะ ลูกค้าจะเป็นรถรุ่น L จ้ะ รถรุ่น L ก็จะมี L32 L40 L50 จ้ะลูกค้า L32 ตอนนี้ฟรีดาวน์จ้ะลูกค้า รับรถจ่าย 0 บาท
ว้าว
สุดปังบ่ค่ะพี่แพนสุดปังไปเลยค่ะ
สุดค่ะ
ค่ะสำหรับรุ่นต่อไปนะคะจะเป็น L40 จ้ะลูกค้า L4018 SP รับรถจ่ายเพียง 5,000 บาทจ้า จ้ะรุ่นต่อไปจะเป็น L5018 SP จ้ะลูกค้ารับรถจ่าย
ค่ะ
7,000 บาทจ้า ทางร้านแถมฟรีทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงจ้ะลูกค้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะจับจองนะคะ มีเอกสารอย่างแน่จ้ะพี่แพน
ค่ะใส่เอกสารจะใช้เป็นสำเนาบัตรประชาชนและก็สำเนาทะเบียนบ้านทั้งคนซื้อและคนค้ำค่ะคนค้ำนี่จะใส่ เป็นอายุไม่เกิน60ปีไม่ใช่สามีภรรยากันแล้วก็อยู่คนละทะเบียนบ้านกันจ้า
จ้าลูกค้า ยังบ่เบิดเท่านี้เด้อค่ะลูกค้าแถมทองบ่พอ สามารถเลือกซื้อปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า
ผ่อนปีหน้าเลยค่ะ
จ้าเดือนใดค่ะพี่แพนจ่ายงวดแรก
เริ่มจ่ายงวดแรกเดือนมกราปี2567ค่ะลูกค้า
ว้าว
ซื้อรถแถมทองบ่พอซื้อปีนี้ไปผ่อนอีกที่ปีหน้าค่ะรับรถ0 บาทได้ทองไปใส่อีกค่ะลูกค้าคะ
ค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่บ่สะดวกแอดไลน์นะคะ อยากโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ โทรมาหาเซลโอได้ที่เบอร์ 0652366586 จ้า
จ้าส่วนเบอร์แพนค่ะ0613245281ค่ะ
จ้าสำหรับมื้อนี้นะคะลูกค้าเซลโอกับเซลแพนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดือนหน้ามีโปรโมชั่นดีๆอหย่างมานำเสนอ รอได้เลยค่ะลูกค้าจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ